ความรักมันไม่ง่ายเสมอไป มันเต็มไปด้วยความซับซ้อน โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างหญิงรักหญิง ในสังคมมหาวิทยาลัยที่มีการทั้งสนับสนุน การวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง แต่ความรักนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราหามันเพื่อค้นพบตัวตนของเราเอง เธอไปนั่งตรงนู้นปะปะ แพรเขาอยากจะบอกอะไรหน่อยอะ
บอกอะไร
คือเราอยากให้เราอยู่ด้วยกันน่ะ
นิ้งมันเร็วเกินไปนะ เขายังไม่พร้อม
แต่แพร คุณสัญญากับเขาแล้วนี่ถ้าเขาสอบผ่านคุณจะให้รางวัลเขาอะ
ในความสัมพันธ์ ทุกคนมีขีดจำกัดของตัวเอง และขีดจำกัดเหล่านั้นควรได้ความเคารพเพราะความรักที่แท้จริง ใช่ เขาสัญญา แต่มันไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่การบังคับ แต่คือการเข้าใจและให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน เราทุกคนมีเวลาของตัวเองในการเปิดใจ แต่บางครั้ง การให้เวลากับตัวเอง คือการให้ความรักที่แท้จริงแก่กัน
เขาขอโทษนะเขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้
เขาเข้าใจนะนิ้ง แต่เราควรเรียนรู้ที่จะรักกัน อย่างที่เราสองคนสบายใจอะ
เขาขอบคุณนะ
ความรักที่ดีต้องเริ่มจากการเคารพซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่เรื่องของการรีบร้อน แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้และปรับตัวไปด้วยกัน เมื่อมีความเข้าใจ เราจะเห็นได้ว่าที่จริงแล้วความรักที่สวยงามที่สุดคือการให้เวลากับมันและการเติบโตไปด้วยกัน